สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ แอดมินนำเสนอให้ชมกับบ้านมือสองนะคะ อยู่ติดถนนลาดยาง สามารถที่จะเปิดกิจการร้านค้าหน้าบ้านได้นะคะ แต่เป็นที่ดินพทบห้าค่ะ เนื้อที่ หนึ่งไร่หนึ่งร้อยตารางวา อีกไม่นานก็อาจจะออกเป็นโฉนดได้นะคะ เพราะว่าได้มีเจ้าหน้าที่มาทำการรังวัดที่ดินแล้วนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านช่องกระทิง ตำบลช่องสะเดา อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่อากาศดีและเป็นธรรมชาติมากๆด้วยนะคะ อยู่ใกล้วัด อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้ร้านขายของชำ ห่างจากแม่น้ำ สามร้อย เมตรค่ะ ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว แคมป์ช้างทวีชัย ใกล้พิพิธภัณฑ์สงครามเก้าทัพ ใกล้ถ้ำกระเซ ปราสาทเมืองสิงห์ น้ำตกไทรโยค เขื่อนท่าทุ่งนา น้ำตกเอราวัณ และเขื่อนศรีนครินทร์ด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ติดต่อนัดเข้าชมพื้นที่ได้ และต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถคุยได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ JK โน เพียงนำเสนอให้ชมนะคะ ไม่ใช่ผู้ขาย ในวันนี้สวัสดีค่ะ